104 105 เข้าโค้งนะครับ เอาอยู่นะ ใน step การใช้งานแบบรถหลังถนนไม่ได้ remap นะครับ ไม่ได้ใส่กล่องนะครับ ตัวนี้เอาอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงล่างหลังถนนโดยเฉพาะ แต่ถ้าเป็นระดับ circuit หรือว่าเป็นระดับ drag มันจะเป็นช่วงล่างอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งพวกนั้นเนี่ยจะต้องไป remap แรงม้า เปลี่ยนเทอร์โบ นะครับ เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับ ให้มันเพิ่มแรงม้าได้สูงๆเกิน 200 แรงม้าเนี่ยเราต้องเปลี่ยนช่วงล่างแบบใหม่แล้วนะครับ ซึ่งเราต้องมีในส่วนของ A-arm มี balance arm เข้ามาช่วยไม่ให้เพลามันเต้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพลามันเต้นปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถควบคุมแรงม้าสู่บนท้องถนนพื้นถนนได้ครบทุกตัวนะครับ เพราะว่าเพลามันเต้นไง เราต้องมีอุปกรณ์จับเพลาให้มัน ยึดติดกับพื้นลงสู่พื้นนะครับ เพื่อจะถ่ายทอดแรงม้าสู่พื้นถนนได้ครบทุกตัวมา 250 240 แรงม้าจับลงสู่พื้นได้ครบทุกตัว